ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณเช่าจักรยานปั่นเล่นอยู่ดีๆ เจอตั๋วรถไฟไปอัมสเตอร์ดัมฟรี แต่ต้องเดินทางภายใน สามถึงสี่ วันนี้ คุณจะเลือกไปไหม นี่คือแคมเปญ Unexpected Tickets ของ Eurostar รถไฟความเร็วสูงยุโรป ที่ซ่อนตั๋วจริงไว้ในของใช้ประจำวัน ไม่ใช่คูปอง แต่เป็นตั๋วที่ใช้ได้ทันที เพื่อโปรโมทบริการจองตั๋ว last minute ความฉลาดคือ เขาเลือกของให้ตรงกับเมือง เช่น จักรยานแทนอัมสเตอร์ดัม บาเก็ตแทนปารีส แค่เห็นก็เชื่อมโยงได้ทันทีโดยไม่ต้องอธิบาย สิ่งนี้สร้างความเร่งด่วนแบบธรรมชาติ และเปลี่ยนจากเราต้องตัดสินใจไปเป็นเราได้รับโอกาส ซึ่งลดแรงต้านทางจิตวิทยาอย่างมาก เพราะ Eurostar เข้าใจว่าคนยุคนี้เครียดกับการวางแผน เบื่อการเที่ยวที่ต้องทำตามสูตรโซเชียล บทเรียนคือ การตลาดที่ดีคือการเข้าใจอารมณ์คน และสร้างช่วงเวลาที่เขาจะจำได้จริง แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆ เจอตั๋วแบบนี้จะกล้าไปทันทีไหม หรือขอคิดก่อน ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ